รายการใหญ่แต่ไร้ชื่อเพียว เอ็น อี ซี Red Rocket ทีมแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ได้มีการประกาศรายชื่อวอลเลย์บอลหญิงสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่โคราช ล่าสุดได้มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะฮะ โดยไม่มีชื่อน้องเพียวอัชราพรคงยศ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงสโมสรชิงแชมป์เอเชียทำเอาแฟนๆต่างสงสัยสาเหตุที่ไม่มีอัชราพรคงยศมาแข่งในรายการนี้เกิดจากอะไร หลายคนมองว่าอัชราพรคงยศเพิ่งจะเข้ามาฝึกซ้อมกับทีม เอ็น อี ซี Red Rocket ได้ไม่นาน ทางต้นสังกัดเลยไม่ส่งชื่อ ซึ่งเราน่าจะได้เห็นน้องเพียวอัชราพรคงยศนั่งเชียร์เพื่อนๆอยู่ขอบสนามแทนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันนี้นะฮะ ยี่สิบสอง นะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน คู่แรกนะฮะเวลา สิบนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย สโมสรจากคาซัคสถานจะเจอกับสโมสรจากเวียดนาม เวลา สิบสามนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย สโมสรไซป้าขับจากอิหร่านจะเจอกับสโมสรจากฟิลิปปินส์ เวลา สิบหกนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย สโมสร แอล พี Bank จากเวียดนามจะเจอกับสโมสร เอ็น อี ซี Red Rocket ของน้องเพียวอัชราพรคงยศนะฮะจากญี่ปุ่น และเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยเจ้าภาพนะฮะนครราชสีมาคิวมินซีจะเปิดบ้านพบกับทางด้านไขวซิงจากฮ่องกงนะฮะนี่ก็เป็นโปรแกรมล่าสุดนะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงสโมสรชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่โคราชนะฮะสาเหตุที่ไม่มีน้องเพียวก็น่าจะมาจากการที่เข้าฝึกซ้อมกับทีมได้ไม่นานนะฮะน้องเพียวเพิ่งจะเดินทางไปร่วมทีมได้ไม่นานทางต้นสังกัดก็เลยไม่ส่งชื่อนะฮะคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทัพเรื่องสาวของเราต่อไปอัปเดตข่าวสารนั้นสั้นสวัสดีครับ